มื้อนี้สิพาไปหยังติดตามมาเบิ่งพี่น้อง เอาจิ้ม
ก็
เพียงคือได้ซิมสองเทียง
แซ่บเสย แซ่บเสย โอ้แซ่บ
ได้กุ้งมาแล้วพี่น้องตัวบักไง สิแกะก่อน แกะ แล้วก็สิผัด นี่ครับกุ้ง ปอกเปียกลอกคราบเรียบร้อยแล้ว ล้างเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เตรียมลงหม้อครับ เตรียมพริกขี้หนู ไว้ตะผัด พ่อครัว กะเพรา ผัดกะเพรากุ้งนะครับวันนี้ เตรียมเบื้องหน้าว่ามันสิเป็น ไฟกับไฟฟืนนี่แหละไฟถ่านนี่แหละเตรียมหม้อ คิดว่าเป็นเมนูที่แซ่บที่สุดในมื้อนี้ เร่งน้ำมันแล้วบรรเลงน้ำมัน ลงไป
ทานกันแห้งเด้อ อย่าสมัครเด้อไปอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ตามด้วยพริกครับ เชฟแฮกว่าไว้
บอกนะ จะว่าคือเอง
เชฟแฮกว่าไว้ใส่พริกลงไป สักพักกระปรุงด้วยเอา
บ่ได้ปรุง
บ่ได้ปรุงบ่
ปรุงเอาก่อนวะ
ว่า หมดย่านบ่สุกจิ โอ้ ตามด้วยน้ำปลา ซอสหอย
นิดๆหน่อยๆก็อร่อยแล้ว
ผงนัว ปรุงตามใจชอบพ่อครัวครับ อยากใส่หยังใส่เข้าไปเลย
กินได้ใส่เบิดล่ะครับ ไม่ได้เหี้ย เพราะแต่ว่ากินเราว่าเป็นพิษก็เอา
ภาษาอีสานวันละคำครับรอฟด อืม ให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วมันก็จะสุกสุกแล้วก็จะใส่ใบกะเพรา เป็นอันเสร็จพิธี
เอ้ย
เชฟแฮกกำลังเด็ดใบกะเพราใส่ครับ
จะเขาผ้าไว้ โอ้โคตรแห้งเลยวะ
รสชาติเป็นจั่งใดบ่รู้จักล่ะแต่ว่ากินแล้วบ่เหลือ
ไอเลี้ยวหอดกระทะ บอกเลยเมนูนี่ น้ำเขาเจ้าปิดบ่มีแนวสิล้าง
มีตังเป็นคนเลียให้แม่นบ่
อ่ะ บ่เสียบดังเลยวะ กดแล้วก็ใส่ใบกะเพราทันทีเลย ในการเสร็จสิ้นภารกิจ
ฟดแล้วว่าซั่น ผัดกะเพรากุ้งรึแกงกุ้ง <laughs> ผัดกะเพรากุ้งรึแกงแกงกุ้งกะเพรา
ตามใจเสียบเนาะบ่ได้ตามใจ
ซิมซิมเบิ่งดูซิมเบิ่งดู เอาซิม
บ่
เพียงคือได้ซิมสองเที่ยง
โอ้ แซ่บเสย แซ่บเสย โอ้แซ่บ
นี่คือหน้าตาของเขาครับ ผัดกะเพรากุ้ง รุ่นน้ำใส ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง กุ้ง ผัดกะเพรากุ้งเมื่อกี้นี่ แจ๋ว
เอาไปเนี่ย
เคยมีบ่ครับผัดกะเพรากุ้งกินกับข้าวเหนียว ข้าวเจ้ามีอยู่บ่ได้หุง มีข้าวเหนียวก็สิกินกับข้าวเหนียวนี่แหละ สุดยอด ยังมีตังหืม เป็นหยัง ไม่หยังเจียวหยัง เบื่อเนี่ย <laughs> หมูไก่